สวัสดีค่ะ ชื่อวรัตยา ชื่อเล่นชื่อหนิง ตอนนี้อายุ 35 แล้วก็อาชีพการงานคือธุรกิจส่วนตัวค่ะ เดิมเราเป็นคนเขาเรียกว่าหัวเหม่งอะค่ะ แล้วทีนี้พออายุมากขึ้น เหมือนเรารวบผมบ่อยแล้วมันขยับขึ้นไปสูงขึ้น น่าจะเกี่ยวกับเรื่องอายุที่มากขึ้น มันก็เลยทำให้หนังศีรษะเราขยับไปด้านหลัง หัวเถิกอะค่ะ เวลาเรารวบผมขึ้นคือมันจะเห็นได้ชัด ก็เลยอยากทำมานานละ แล้วก็หามาหลายที่ สุดท้ายก็มาเจอที่นี่ที่แบบถูกใจแล้วก็ตัดสินใจในวันเดียวเลยค่ะ พนักงานเขาอธิบายให้เราเข้าใจได้แบบชัดเจนมากกว่าที่ที่เราเคยศึกษามา แล้วก็รีวิวที่เราดูในเพจมาค่อนข้างเยอะค่ะ โทรมาปรึกษาก่อนว่าเราขอเข้ามาปรึกษาได้ไหมยังไม่ทำตอนแรกเราก็เข้ามาปรึกษาจริงๆ ปรึกษาไปปรึกษามาคุยไปคุยมา ก็มันก็ถูกใจหลาย ๆ อย่าง แล้วก็มั่นใจในหลาย ๆ อย่างที่น้องเขาแนะนำมาค่ะ คือมั่นใจเลยว่ามันสำคัญมาก เพราะว่า ยุคสมัยนี้คือ มันชอบถ่ายรูปชอบเที่ยวชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบต้องเน้นเรื่องถ่ายรูปเป็นหลัก แล้วเวลาเรารวบผมอย่างเงี้ยค่ะมันจะเห็นได้ชัดว่าหัวหน้าผากเราค่อนข้างสูง